สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านนะครับในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับแล้วก็ช่องเครือข่ายทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมปีหกสี่นะครับเหรียญทรัพย์รุ่งเรืองที่เป็นงัวกระทิง นะครับขอใช้คำว่างัวกระทิงนะครับเรามาดูเหรียญสวยๆกันแล้วกัน นะครับ อ่าเหรียญสวยๆต่างเนื้อต่างแบบนะครับ มา เรามาดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับ อ่าเป็นเหรียญลายธงชาตินะครับสมาชิกทุกท่านครับ รีวิวช้าๆนะครับไปเรื่อยๆครับ เหรียญนี้ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า ความสวยสดงดงาม นะครับของเหรียญ เนื้ออัปปาก้ามีความหนาพอสมควร นะครับถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญสิบอ่ะ เหรียญสิบบางกว่านะครับเหรียญสิบบางกว่านะครับ นี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับด้านหลังตอกโค้ดศาลานะครับตอกตัวเลขสองสามสาม เหรียญนี้ด้านหลังมีงัวกระทิงตัวเดียวนะครับงัวกระทิงตัวเดียว นะครับ ออ่างนี่คืออัปปาก้านะครับนี่ครับเลขสองสามสามครับตอกโค้ดศาลาครับ งัวกระทิงชัดๆครับเขาคมๆครับนี่ครับ อ่ามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับด้านหน้าก็มีอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะครับเป็นรูปหัวกระทิงนะครับหัวกระทิง นี่ครับ หน้าหลวงพ่อพัฒน์ชัดๆครับผม ตัวอักษร ความสวยงามเหรียญนี้ถือว่า ทำได้ลงตัวนะครับ เป็นรูปวงรีสองชั้นนะครับนี่ครับ นี่ครับด้านหลังครับให้ดูกันชัดๆความสวยสดงดงาม นะครับของผู้จัดทำ ที่ทำมา ได้สวยครับดูลายกระหนกครับ สวยครับ ผมว่าเหรียญนี้อย่างอื่นไม่รู้นะครับเป็นเหรียญที่น่าจับตามองแล้วก็น่าเก็บนะครับเพราะว่า ราคาอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบในการลุ้นนะครับเป็นเหรียญลุ้นนะครับ นะครับหลายๆท่านยังไม่เข้าใจว่าเหรียญลุ้นคืออะไร นะครับเหรียญลุ้นก็คือว่าเป็น เหรียญที่มาพร้อมกล่องนะครับแล้วมาลุ้นกันเอาเองว่าจะได้เนื้อเงินหรือไม่นะครับโอเคเหรียญแรกจบไปนะครับ เรามาดูเหรียญที่สองครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อชนวน น่าจะเป็นเนื้อชนวนต่อเก้ารอบนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวพิเศษ นะครับแต่ สีมันเหมือนเนื้อชนวน แต่ขอบมันเหมือนเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเนื้ออะไรกันแน่นะครับยังไม่ได้ดูใบรายการมา ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับตอกเก้ารอบเห็นไหมครับ นี่เลขเก้า เก้าตัว นี่ครับ เป็นเหรียญตัวพิเศษลงยาจีวรนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ งัวสองตัวเห็นไหมครับกับเหรียญแรกเมื่อกี้เป็นงัวตัวเดียว นะครับ งัวตัวเดียวแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญทั่วไปเนี่ยจะสร้างน้อยกว่างัวสองตัวนะครับนี่ครับ งัวหรือว่ากระทิงไม่รู้นะครับขอใช้งัวแล้วก็กระทิงนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับยันด้านหลัง งัวตัวเดียวกับงัวสองตัวกระทิงสองตัวหรือว่ากระทิงตัวเดียวเนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไม่ดูความแตกต่างกันท้ายๆคลิปนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูรีวิวเหรียญต่อเหรียญก่อน นะครับนี่งัวสองตัวกระทิงสองตัวนั่นเองนะครับถือว่า ทำได้คมชัดนะครับทำได้คมชัดเลขเจ็ดสามครับ โค้ดศาลาครับ นี่ครับ สวยนะครับเหรียญนี้สวย นะครับถือว่า ราคาประมาณนี้นะครับยังไงก็ต้องเก็บแหละครับสมาชิกทุกท่าน ถ้าเพื่อนๆพี่ๆพอมีกำลังนะครับ ผมว่ารุ่นนี้ เก็บได้เหมือนกันนะครับมาเรามาดูเหรียญที่สามครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์ลงยา นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาเรามาลุ้นกันว่ามีงัวกี่ตัว มี โอ้โหแกะไม่ออกครับมีกระทิงกี่ตัว หลายๆท่านก็เรียกงัวหลายๆท่านก็เรียกกระทิงนะครับไม่ผิดครับ ลงยาสามสีนะครับขอบดำพื้นแดงจีวรส้ม ด้านหลังเป็นงัวสองตัวนะครับต่อโค้ดทอทหารก็คือทองทิพย์นะครับนี่ครับโค้ดทอทหารก็คือทองทิพย์ นะครับ นี่สวยๆเลยครับสมาชิกทุกท่านครับนี่ครับ หน้าหลวงพ่อผมว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ แกะได้สวยงามทีเดียวนะครับ ถือว่าทำ balance กับเหรียญได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรอักขระยันต์นะครับโค้ด นะครับนี่ก็เป็นเลขหกตัวเดียว นี่หกตัวเดียวนะครับ สามร้อยห้าสิบถือว่า ราคายังไปต่อได้อีกนะครับในอนาคตนะ นี่ครับ โอ้โห ผ่านไปแล้วนะครับเหรียญที่สามเรามาดูเหรียญที่สี่ครับ นี่เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับอัปปาก้าซาติน ดูเผินๆคล้ายเนื้อเงินนะครับแต่เป็นเนื้ออัปปาก้าซาติน สำหรับรุ่นนี้ดูตรงไหนครับรุ่นนี้คนจะทำเขา ตอกไว้ให้แล้วนะครับนี่ตรงนี้ครับตรงออ่างนี่ครับอัปปาก้าซาตินออ่างนี่คืออัปปาก้า นะครับทอทหารนี่คือทองทิพย์นะครับ นี่นะครับ อัปปาก้าซาตินถือว่าสวยนะครับผมว่าเหรียญ คล้ายๆเนื้อเงินแต่สวยมากๆเลยนะครับนี่ครับ นี่งัวสองตัวกระทิงสองตัวนะครับเขาว่ากันว่านะครับ กระทิงตัวเดียวหายากกว่านะครับ นี่นะครับ อัปปาก้าซาติน นี่กระทิงตรงนี้หรือว่างัวตรงนี้สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆโอ้โห นี่ครับ แกะลายเขาได้สวยด้วยนะครับ สวยไม่พอผมดูว่ามันดุดันนะครับดูว่ามันดุดัน ไป เราไปชมกันเหรียญสุดท้ายครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับมาดูก่อนนะครับว่าทองแดงซาตินเนี่ยมันตอกอะไรครับ นี่เห็นไหมครับ ตอกดอเด็กนะครับ เลขเก้าห้า งัวตัวเดียว นะครับ นี่มันก็จะเหมือนกับเหรียญ อัปปาก้าลายธงชาติเมื่อกี้นะครับ เลขเก้าห้าครับ จะเป็นงัวตัวเดียวนะครับหลายๆท่านก็บอกว่างัวตัวเดียวเนี่ยมันหายากกว่านะครับ ทองแดงซาตินลงยาสามสีนะครับขอบส้ม พื้นแดงจีวรน้ำตาล นะครับนี่ครับ สวยมากครับเพื่อนๆครับนี่ครับอยากให้ดูนะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้ดูดีกว่านะครับ ถือดีกว่าครับมันจะได้ชัดเจนกว่าเยอะ นี่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ รุ่นนี้ผมเชื่อว่าอนาคตไกลแน่ครับเพราะว่าสวยครับ สวยมากครับ นี่ครับ โอ้โหสวยจริงสวยจังเลยนะครับสวยจริงจังเลยนะครับเขาเรียกแบบนี้สวยจริงจังเลยนะครับนี่ โอ้ สุดครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันด้วยนะครับ สวยจริงสวยจังสวยมากสวยมากนะครับนี่ ผมรีวิวเหรียญพระมานะครับ ประเภทบอกว่าสวยก็คือสวยนะครับ ประเภทไม่สวยก็บอกว่าไม่สวยนะครับ เพราะว่าเราคือนักสะสมนะครับนักสะสมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องสะสมหรือเก็บเหรียญที่สวยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วทำเนื้อมาได้ดีมากๆเลยนะครับเนื้อเหรียญนะครับเนื้อเหรียญทำได้ดีมากๆนะครับวิธีการแกะวิธีการวางตำแหน่งยัน เพื่อนๆพิจารณาเองนะครับว่าสวยไม่สวย สำหรับผมเนี่ยผมว่าสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยยังถูกไปนะครับ สำหรับเหรียญลุ้นนะ ถ้าออกมาแบบเนี้ย ผมว่าห้าร้อยก็ไม่แพงนะครับห้าร้อยก็ไม่แพงนะรุ่นนี้ นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้พ่อเบิ้ลบัวแก้วด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆช่องที่ทำอยู่นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ